ย่างลิ้นย่างลิ้นครับพี่น้องเนี่ย มาหอนๆเลยครับพี่น้องครับเนี่ย อุ้ย ย่างลิ้นงัวครับ บรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าครับพี่น้องเนี่ยเออ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอืมอืมอืมอุ้ย หอนมาเนี่ยโอ้ยหอนหอนหอน เอาเลยนะบิ๊กเด้อ ขออนุญาตซอยกันเลยครับพี่น้องเนี่ยเบิ่งลิ้นดีล่ะ อุ้ยอุ้ย หอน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  มักเบิ่งแน่นอน อือหือเบิ่งดีล่ะ ปาดเดี๋ยวชิมก่อนเนี่ย มาครับพี่น้องครับนี่หอนๆเลย อือหือชิมก่อน อืม แซ่บครับ อืม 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 โอ้บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องครับเนี่ย คักๆเลยลมเย็นเย็นเลยมื้อนี้ นะครับอืม โอ้ยหวานหวาน <laughs> ลูกน้องเดียนอ้อมเลยลูกน้องอยาก บรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าครับพี่น้องครับยามมื้อแลงอีตะเวนสิตกดินเลยนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้เลิกงานค่ำนะครับ ได้มาค่ำจักหน่อย เอ้ย ผมสิบ่ได้ซอยหมดเด้อครับพี่น้องเด้อผมสิกินกับตำหุ่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้ นี่ มักอย่างดีเลยมื้อนี้หอมๆเลยอู้ยเบิ่งไอ ไอออกคักเลยพี่น้อง อืม ซิมจักคำแน่นี่เบิ่งตอนนี้ อืม อืม ฉ่ำๆ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับมาครับพี่น้องครับสิ้นสุดการรอคอยเลยครับพี่น้องเด้อรอคอยอย่างนี้รอคอยพี่ พี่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 นะครับมาครับพี่น้องครับพี่น้องเรียกร้องกันเข้ามาหลายนะครับ ก็เลย ใส่ครับ ดองดองไปยังน้อยนะครับ ไปตะเกียบไงนะครับอยู่ให้อยู่หน้าก็ครับพี่น้องครับมารอให้รอหน้านะครับใกล้จะได้บ้านเขาเลยนะครับพี่น้องเด้อ ใกล้ที่ได้บ้านเขานะสงกรานต์แล้วบุละเอ้า จัดให้พี่น้องนะครับตามคำขอครับสำหรับจ่าชาติก็ไม่ต้องเอาหลายนะครับวันโบกมาแล้วครับพี่น้องครับ ไม่ต้องเอาหลายยก น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสียเออ มา ตำบักฮวงนะครับโตลุงครับพี่น้องครับ โตลุงคืออย่างเดียว อืม ปาด ผมสั่งเพิ่นเพชรตายบ่เรื่อง บ่กล้าคุยเลยแดงยิ่งเครื่องเลย อืม ย่างดิ้น มันก็เจี๊ยบ อืม เจี๊ยบนะ อื แซ่บ ย่างดีน้ำหอมอืม อืม บรรยากาศลมวีวี หนาวเดือนเดือนสี่พอเนาะ อืม ยอดผักบุ้ง อืม เสือเสือเนี่ย เดี๋ยวสิเอาน้ำตามได้ไหมเนี่ย อืม แซ่บไหมน้องย่างดิน ตามมาไว้แล้ว มันเหนียวเลย จำเลย อืม อืม ลม ลมวีวี ลิ้นนี่เขาต้มก่อนเนี่ย จังเอามาย่าง อืม เลื่อนผู้ใดมีสูตรแบบใดแนะนำเลยพี่น้องนะ น้ำมันก็เหนียว อืม เอาหมองนี้มันเดี๋ยวค่อยมาเหนียวเนี่ย ของเทียเลย อืม แซ่บ เสียกินหมด หอม มันบ่เหนียว มันยำยางรส จะเสียบได้อย่างลิ้น ตอนไงเลยก็ยำยาก ค่าคว้า เริ่มเย็น ก็เลยได้ยำยาก ก็เลยอยากแข็งอยู่หน่อย คักเนาะ กินบางใหญ่เลย แซ่บเออเหนียวนะ อยู่ โอ้ยเขาทาพี่น้องเอ้ย เขาทามันเลือกเอาครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับเป็นเมนูย่างลิ้นนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเอาไป อุ่นอีกจักหน่อยนะครับว่า เย็นแล้วก็เริ่มเหนียวนะครับพี่น้องเนาะ คักอยู่นะครับแซ่บย่างฮ้อนๆทั้งแต่แซ่บครับ กับแกมก็ได้กับข้าวก็ดีนะครับพี่น้องนะครับเอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชม ช่องจ่าชาติทุ่งกุลานะครับเอาบรรยากาศยามมื้อแลง ลมนะครับมื้อนี้ลมเดือนสี่เดือนห้าเนาะครับ ก็ยังลมอยู่ลมหนาวผมนะครับพี่น้องนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับอากาศเปลี่ยนนะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้จากลาพี่น้องไปเท่านี้ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติด้วยนะครับสำหรับวันนี้จากลาพี่น้องไปเท่านี้สวัสดีครับ